ก็้วเส้มว่าวมาดังไฟเก็บกาดันเกงผักกาดป,ป,ปุ๊บแลวก็จีทอดทัวร์คอร้านกินแดดเม,มื้อกี้เป็นวันเศร้าลานมาลิ้นห้าเต็มกาลัลางดังไฟด,งไฟดังไฟอีทอดมกักทัวระจา,าน้ำเอเาไ่อเ่ไคียงมาพร้อมเอาเคียงลูกบ้านมา ทอดมือคัวสุร่านกินจะไเก็บผักกาดแกงกินมือไส้นี่ได้เก็บผักกาดผักกาดเห่ามันแก่แล้วเก็บเอาอยู่แกงสะปะทูเข็มกาดปุ๊กวันนี้ผักสี่ก็มีป่กปนกันอยู่นี่ นกันอยู่นี่นี่ผักสีกาดผักสีแกลียงปนกันแล้วกับวานป่นกันนี่ผักกาดนี่เอาดอกมันออดสมออดอกสีสีเก็บแกลี่นกลิ่นไส้กลิ่นฮอนฮอนต้องผักสีไทยสีในผักกาดในป่นกัน หั่ส่วนอยู่แนวนี้แหละกินแนวนี้แหละผักกินไม่ไปสิยว เกงักกาดโอ้ยเกงผักกาดล่วงเก่งผักกาดใส่อันปลาดุเข็มเหลือใส่นึ่ยเข็มพุดปลาดุปลเข็มปลาดุหมปลาดุเค็มเหมือนต๊ไมปิด้อ้าไเออช่างมือเหรอ

มาลิ้นห่าผู้เท่าเมื่อยบิดแกงผักน้ำซนี่แหละมันกานมันพดแล้วก็ผักใส่ผักผักกาดผักสีเกงใส่ปซอร์ปูเค็มน้ำุเลยเปูบรปลาแดกล่ะเซปลาทูเกี่กงล้วงเซอร์ปูร์ปูนี่เซ่รแทนปลาแดกในปูเค็ม

มกกระขอนปองเงี้ยปองเงี้ยตัไว้คืออันนี้มโตเอามานักมักระซิม